ดีจ้าพี่น้อง ตาดีดีบ่ตาดีบ่พี่น้อง เขาบอกว่า แตงโมลูกละร้อยพี่น้อง ข้างในเป็นสี ข้างในเป็นสีเหลืองจ้ะพี่น้อง ลูกละร้อยโอ้ยเป็นตาแสบเนาะพี่น้อง เบิ่งแตงโมลูกละร้อยข้อยพามาแล้ว เขาบอกข้างในเป็นสีเหลืองพี่น้องซอยข่อยเบิ่งในเป็นสีเหลืองกับสีหยังพี่น้อง เบิ่งมันสิหวานส่ำใดพี่น้อง เบิ่งข้อยสิมาเฮ็ดกับมึงแตงโมลูกละร้อยโอ้ยพี่น้อง
เวลาเกิด
ว่ามันใส่ตีได้บ่เขาบอกข้างในเป็นสีเหลือง ซอยข่อยเบิ่งแหน่ข้างในเป็นสีหยังพี่น้อง กินเลยพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิต้มเปลือกมันเปื่อยๆ กินนำ แค่นี้ล่ะพี่น้องข้อยบ่ว่าจักสิคำคำสิเว้าข้อยบ่จักคำสิเว้าข้อยเว้าบ่เป็นแล้วบัดนี้นี้
โอ้โห
พี่น้องว่าสิว่าจะไปบ่มมันสิสุกบ่พี่น้องเฮ็ดคือบักหมี่นะจ้ะเอาค้อนตอกไอ้เอาไม้ตอกตรงกลางอะจ้ะ เอาไม้ตอกตรงกลางหม้องนี้บ่ไอ้ไปบ่มมันสุกก่อนน่ะจ้ะลูกละร้อยข้อยก็อยากโอ้ยเนาะข้อยกินแล้วรสชาติคือบักแตงแตงโมอะไอ้อิหยังเกาะคือแตงโมไอ้สุดท้ายนะเครือสุดท้ายมันน่ะนะรุ่นสุดท้ายมันน่ะที่มากินน่ะที่ว่าเครือห่างเครือนะแตงโมห่างเครือแล้ว สุดเครือแล้ว โอ้พี่น้องแค่นี้ละจ้าเลิกกินต่อซื้อมาแล้วเนาะ